มาแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหน
วันนี้จะไปงานกันครับ วันนี้มีงานที่อีสานกองแก้ว สาขาสอง แยกกำนันแม้นกระประพฤกษ์เนี่ยความจำดีมาก <laughs> เพราะว่าท่องทั้งคืน วันนี้ก็ออกตั้งแต่บ่ายสามนะครับ งานก็น่าจะประมาณสามทุ่มนี้แหละ แต่ว่าวันนี้เรามีคอนเซ็ปต์ในรูปแบบของชุดเพชรนะครับ นั่งคนเดียวให้นั่งไหมเนี่ย
หืม ไปในร้านไปกินข้าวก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวฉันไปรับให้
นั่งตั้งแต่ไหนแล้วเมื่อกี้
เนี่ยข้างๆเนี่ย อืม
มันตลกครับ
ให้ฉันเข้าไปให้ฉันไปรับไปข้างในปะ
อืมก็ดีเนาะ
อืม
เพราะมันว่าจะเอายังไงก็ไหน
อืม
แทนแทนตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูตั้งแต่หัวจรดเท้า ความเป๊ะความปัง เพชรเหลี่ยมยุบยุบวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ หน้าแล้วก็ชุดนะครับ ร้านพี่ก๊อฟแก๊ปอ่ะเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟแก๊ปฝากร้านครับ
ครับ ติดตามได้ทางเพจตัดชุดลิเกก๊อบแก๊ปนะครับ ตัดทั้งชุดลิเกแล้วก็ชุดหมอลำครับ
ตามลิงก์ด้านล่างได้เลย แล้วก็นอกจากนั้นไม่ตัดแค่ชุดนะ วันนี้ยังดูแลหน้านะครับให้แอดดี้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากแต่งหน้าเอ่ออยากติดต่องานแต่งหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ แล้วก็แบบ ทุกรูปแบบเลยเนาะนะค่
ใช
รับ แล้วก็ตัดชุดหมอลำตัดชุดลิเกก็สามารถทักไปที่เพจก๊อปแก๊ปชุดลิเก
โอเคครับ
ได้เลยนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในงานกันไป Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Samurai sword on my back. Relax. You should relax. Just get it. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.